เทคนิคการคุมหิวช่วงเทศกาลเจ ใครบ้างกินเจก็กลัวจะหิวบ่อย ก็กลัวว่าหมดเทศกาลเจแล้วน้ำหนักจะขึ้นต้องไปลดทีหลังอีก วันนี้มาแนะนำเทคนิคการคุมหิวค่ะ ลดความอยากอาหาร มาแนะนำชายูนิมาเต้ค่ะทำมาจากชาเยอร์บามาเต้จากอเมริกาใต้ การดื่มชาตัวนี้ค่ะ จะช่วยลดความอยากอาหารและคุมหิว เพราะชาตัวนี้มีงานวิจัยว่าสามารถช่วยให้ร่างกายกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน GLP-1 ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยลดความอยากอาหาร และยังเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และก็ไขมัน และชายูนิมาเต้ก็มีงานวิจัยนะคะ ว่าช่วยเปลี่ยนไขมันเป็นคีโตน ก็คือนำไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน ก็ลดสัดส่วนได้ และผลดีที่เพิ่มขึ้นก็คือเวลาคุณดื่มชายูนิมาเต้คุณจะได้สมองที่ปลอดโปร่งอารมณ์ดี สดชื่น มีสมาธิ เพราะชายูนิมาเต้เป็นชาเยอร์บามาเต้สูตรเข้มข้นค่ะ มี chlorogenic acid ที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน และเพิ่มสมรรถนะของสมอง มีธีโอโบมีนและคาเฟอีน ช่วยกระตุ้นการหลั่งสารสื่อประสาท เช่นโดปามีน เอนโดรฟิน เซโรโทนิน และยังช่วยคุมหิวลดความอยากอาหารด้วย และมีไตรเทอร์พีน ช่วยปรับสมดุลของระบบประสาทส่วนกลาง ช่วยคลายความกังวล ชายูนิมาเต้มีงานวิจัยรับรองหลายฉบับเลยนะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองใน PDR เป็นแหล่งอ้างอิงทางการแพทย์ของอเมริกา ดังนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัยได้ผล มีงานวิจัยรับรอง วิธีการดื่มก็แนะนำดื่มตอนท้องว่าง ค่อยๆจิบอะค่ะ ดื่มได้ทั้งร้อนหรือเย็นก็ได้ค่ะ หรือน้ำอุณหภูมิธรรมดาก็ได้ และยังช่วยนำไขมันมาใช้เป็นพลังงานด้วย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจตัวช่วยคุมหิวลดความอยากอาหาร โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลเจ มาแนะนำชายูนิมาเต้ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจพิมพ์สนใจแล้วทักมาคุยกันได้นะคะ